ไทยเที่ยวไทย คนไทยเที่ยวไทยสุขสันต์หัวใจเรารื่นชื่นบาน รักมันสมาน
นี่ วีสามสองนะครับ ที่เคยส่งไปให้ดู ออกปีแรก เอาลองเด็ดเด็ดกินดิ เด็ดเลยทักลูก อ่า อ่า ลองฟัง นั่นแหละ
ต้องไว้ด้วย
อ่า มาให้ฉันลูกหนึ่ง อ่าลองดูอ่า ไม่เขาให้กินเขาให้กัดขวางให้เขาไม่ให้ตัดกัดกลางลูกให้กัดอย่างเงี้ย เนี่ย
มันก็หวาน
เนี่ยหวานเจี๊ยบเลย หวานแบบไม่มีรสฝาดเลยนะ ไม่มีรสฝาดเลยครับ อ่าไปดูอีกคลายทางนู้น นี่ออกปีแรกนะครับ เนี่ย อ่ากินให้ฟังให้ หวาน วันนี้ก็น่าจะตัดแล้วครับ เพราะว่าไม่ได้ค่อย กลับมา แค่นี้นะครับ
นี่แหละท่านผู้ชมที่เคารพครับก็ส่งข่าวโครงข่าวกันมาให้เห็นนะฮะนี่ฮะ วี สามสิบสอง นะครับคุณสมโพธนะครับท่านเอาไปปลูกที่จังหวัดนครราชสีมาดูลูกใหญ่ใช่ไหมอ้วนใหญ่อ้วนปึ๊กเลย <laughs> ดูแลดีเออท่านบอกว่าสายพันธุ์นี้ละผมดูแลเป็นพิเศษเลยนะวิเชียรนะเออนะฮะแล้วก็ท่านก็ชิมกันไปส่งข่าวส่งข่าวกลับมาว่าโป้เช่เลยวิเชียรใช้ได้นะไม่ฝาดตั้งแต่ลูกอ่อนเลยถ้าแบบนี้ละเจ๋าว่ะ <laughs> นะครับเนี่ยฮะ วี สามสิบสอง นะผู้ชมเอาไปปลูกเนี่ยคือผมนับตั้งแต่วันผมเพาะต้นกล้านะเพาะเมล็ดเลยเนี่ยรวมไปที่ท่านเอาไปปลูกด้วยเพราะว่าท่านเอาไปปลูกเนี่ยไม่ถึงสองปีนะปีหนึ่งอ่ะ ท่านเอาไปปลูกได้ปีเดียวเนี่ยก็ออกแล้วเนี่ยตามเนี้ยฉะนั้นผมรวมเวลาตั้งแต่ผมเพาะต้นกล้าเมล็ดเลยนะครับรวมเวลาเนี่ยสองปีครึ่งเป็นอย่างช้านะครับบางท่านเนี่ยสองปีออกแล้วนี่เห็นไหมลูกใหญ่เบ้อเริ่มเลยท่านผู้ชมนะครับ วี สามสิบสอง เด็ดขนาดนี้ต้องปลูกอ่ะท่านผู้ชมปลูกได้เลยท่านผู้ชมออกลูกเร็ว ตรงกับวันเด็กพอดี พอดีข้างๆนี้เขาเป็นโรงเรียนนะเด็กเขามีความสุขคึกคักคลึกครื้นกัน ผู้ใหญ่ก็จัดงานสนุกสนานให้กับเด็กนะครับ แต่ถ้าว่าในช่วงนี้เนี่ย อินทผลัมของเรา ออกจันทร์เป็นที่เรียบร้อย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องเรียนท่านว่าที่ออกมาก่อนนั่นคือตัวผู้ครับผม <laughs> นะแต่ละพื้นที่ไม่ไม่ไม่เหมือนกันนะ แต่ละพื้นที่ก็จะมีความแตกต่างกันอยู่นะบางพื้นที่ตัวเมียก็ออกแล้วนะ บางพื้นที่ตัวเมียก็ออกแล้ว บางพื้นที่ก็ออกแต่ตัวผู้นะตัวเมียยังไม่ออกนะ คือก็ขึ้นอยู่กับสภาพ อ่าดินฟ้าอากาศนะ นะครับขึ้นอยู่กับสภาพดินฟ้าอากาศว่ากันไปตามนั้นนะ นะครับ แต่ถ้าว่า อยู่ที่ สวนวังยางการเกษตรของเราเนี่ย ที่ออกมาแล้วตอนนี้นะ ตัวผู้นะครับ ออกแต่ตัวผู้นะตอนนี้ออกแต่ตัวผู้แล้ว เดี๋ยวต้องเก็บเกสร ดีๆนะ เกสร V สามสิบสอง นะครับ แดงคูเวตเอาไว้แหละเพราะว่า เรา ต้องเอาเกสรดีๆผสม นะ ร่วมกันพัฒนากันไปแบบนี้นะครับท่านผู้ชมครับ นะ ตามสายพันธุ์เขาเป็นแบบนี้แหละท่านผู้ชมนะลูกสีแดงๆยาวๆใหญ่ๆนี่นะครับความหวานนี่หวานกรอบเลยหวานกรอบฉ่ำเลยท่านผู้ชมอร่อยมากอร่อยมากนะ ลูกใหญ่อร่อยหวานกรอบนะท่านผู้ชมนะเห็นไกลๆก็สวยเลย <laughs> ดึงดูดดึงดูดใจนะครับดึงดูดใจเลยนะที่สำคัญนะสายพันธุ์เนี่ยโตเร็ว โตเร็วจริงๆนะครับโตเร็วแล้วก็ออกลูกเร็วเห็นไหมฮะนี่ขนาดนี้เลยท่านผู้ชมครับใหญ่ขนาดไหนดูเอาเองเถอะดูเอาเองดูเอาเอง <laughs> ตัดสินใจดูได้ตัวท่านเองนะครับหลายท่านได้ชิมกันแล้วก็เอาเมล็ดเพาะเองเลยนะไม่ต้องรอคอยผมนี่เห็นไหม นะครับสีแดงสดใส นะนะครับลูกใหญ่ๆหวานกรอบอร่อยเลยฉ่ำเลยท่านผู้ชมนะครับช่ำๆกันเลยแหมสมัยนี้ศัพท์คำว่าฉ่ำนี่ไปอีกอย่างหนึ่งนะท่านผู้ชมนะแต่ว่าหวานฉ่ำของเรานะครับนี่วัดให้เห็นเนี่ยห้าเซนครึ่งนะท่านผู้ชมนะครับผมนำเอาไม้บรรทัดมาวัดให้ท่านเห็นเลยเนี่ยนะห้าเซนครึ่งเนี่ยขนาดความยาวของเขานะครับแล้วความอ้วนของเขานี่สี่เซน ว่าวัดความอ้วนให้เห็นแล้วตอนหลังมาผมมีเครื่องไม้เครื่องมือ <laughs> วัดเพิ่มเติมสี่เซนนะผู้ชมนะครับนี่ของดีท่านผู้ชมต้องปลูกต้องปลูกปลูกกันไว้เลยท่านผู้ชมที่เคารพครับไม่ผิดหวังแน่แท้ เอารายงานต่อเนื่องท่านผู้ชมที่เคารพครับ ต้นกล้าอินทผลัมสายพันธุ์เด็ดสายพันธุ์เด็ดเด็ดดีๆ V สามสิบสอง แดงจัมโบ้อินเดียตอนนี้ณขณะนี้ต้นเขาใหญ่ขนาดนี้แล้วและก็เริ่มแตกใบขนนก แล้วท่านผู้ชม <laughs> นะครับนี่ใบใหญ่เลยเห็นไหมบอกว่าไม่เคยเจอเนี่ยสายพันธุ์นะนี่นี่นี่ใบใหญ่แบบนี้ตอนนี้บางต้นก็เริ่มแตกใบขนนกให้ท่านได้เห็นปรากฏเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนี่ฮะเห็นไหมนั่นนั่นนั่นเห็นไหมท่านผู้ชมนี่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 เริ่มแตกใบขนนกแล้วเรื่องของโคนต้นไม่ต้องห่วงนะครับเอาไปถึงท่านไม่มีตายแล้วร้อยเปอร์เซ็นต์รอดร้อยเปอร์เซ็นต์ดีร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับให้ต้นตัวเมียไปท่านผู้ชมต้นตัวเมียท่านไปเลย เห็นไหมฮะ เออเห็นความแข็งแรงเขาขนาดไหนสดชื่นนะ นะครับเป็นสายพันธุ์ที่โตเร็วท่านผู้ชมครับ ให้ท่านได้เลือกไปเนี่ยโตเร็วเดี๋ยวเลือกให้นะเดี๋ยวเลือกให้เลือกต้นสวยๆดีๆไปเลยต้นตัวเมีย ส่งตรวจ ดี เอ็น เอ นะครับที่แลบมหาวิทยาลัยนเรศวรจังหวัดพิษณุโลกนู่นนะ ส่งไปเพราะที่นั่นเขาถือว่าเป็น มีความทันสมัยด้านเทคโนโลยีพันธุกรรมพืชมากที่สุดในประเทศไทยแล้ว เห็นไหมท่านผู้ชมเขียวปีเลยท่านผู้ชมสวยโอ้โหใบ นี่แหละท่านผู้ชมนะก่อนเริ่มที่จะแตกใบขนนกให้ท่านแล้วนะครับให้ท่านได้ต้นสวยๆไปจองวันนี้ให้ราคาเดิมกันไปก่อนเนาะเออ ราคาเดิมกันไปก่อนนะครับนี่เริ่มมีบางท่านบางคนบอกว่าเฮ้ยเชียนยังไม่ต้องรีบส่งก็ได้นะตอนแรกนัดกันว่าจะส่งให้เนี่ยเดือนมกราคมเนี่ยกลางกลางเดือนไปปลายเดือน บางท่านบางคนก็ส่งข่าวกลับมาแล้วเออเห็นแล้วเห็นแล้วนะครับ มีการรายงานความคืบหน้าขนาดต้นอยู่ตลอดเวลาอย่างต่อเนื่องให้ท่านได้เห็นท่านก็สบายใจในขณะเดียวกันท่านก็บอกว่าเอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยส่งก็ได้นะเลี้ยงต่อให้หน่อย <laughs> ครับ <laughs> รับด้วยเกล้าครับผม รับปฏิบัติเอาตามที่ท่านว่าท่านสั่งผมมานั้นอ่าเดี๋ยวผมก็ดูแลท่านไปก่อนนะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นไม่ให้ไม่ให้เดือนกุมภานะเออกุมภาพันธ์นะนะครับขออนุญาตเลี้ยงให้แค่นั้นพอ <laughs> นอกจากนั้นให้เป็นภาระท่านบ้างนะครับให้ท่านไปดูแลได้ชื่นชมนะเอาลงปลูกจะได้โตเร็วท่านผู้ชมจะได้ออกลูกเร็วอย่างที่ท่านสมโพธินะได้ส่งข่าวคราวมาและอีกหลายท่านนะอีกหลายท่านท่านก็ส่งข่าวคราวกลับมาให้กระผมได้ชื่นใจร่วมกับท่านด้วยนะครับท่านดูแลเป็นอย่างดีหลายที่หลายแห่งในสภาพพื้นที่นะครับดินฟ้าอากาศที่มีความแตกต่างกันไปก็ให้ความเจริญเติบโตรวดเร็วแตกต่างกันไปด้วยตามขนาดกันนะครับนี่ฮะท่านผู้ชมเห็นไหมผมก็ดูแลอย่างดีให้ท่านแหละนะครับและผมเองก็ต้องปลูกนะไว้ดูแลกันเองปลูกกันเองด้วยมันอร่อยนะครับสายพันธุ์ลูกใหญ่ๆสีแดงๆหวานกรอบอร่อยแบบนี้เนี่ยโอ้ยไม่ได้พลาดแล้วครับไม่ได้พลาดไม่ได้พลาดไม่ได้มีคำว่าผิดหวังให้เราละท่านผู้ชมเห็นไหมต้นขนาดนี้แล้วนะท่านผู้ชมนะ ยังอยู่ที่ หนึ่งพัน บาทพอนะครับ หนึ่งพัน บาทนะไม่มีแถมไม่มีแถม <laughs> ส่วนถ้าหลายต้นเดี๋ยวแถมตัวผู้ไปนะอ่าสั่งหลายต้นเดี๋ยวแถมตัวผู้ไปนะครับนะแต่ว่าหญ้าเนี่ยเขาเยอะฮะหญ้าโตไวหญ้าโตไวต้องขยันถอนหญ้านะ นั่งถอนหญ้าครั้งหนึ่งก็วันหนึ่งเต็มๆนะฮะหน้ามืดกันเลยนะ นั่งหน้ามืดกันไปแล้วนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นถือว่าเป็นความเมตตาของท่านก็แล้วกันนะดูแลวิเชียรให้ได้มีแรงถอนหญ้าต่อ <laughs> นะครับท่านผู้ชมให้ผมได้มีแรงถอนหญ้าให้ท่านต่อนะได้สายพันธุ์ดีๆท่านไปนะครับนะปีนี้ก็เดี๋ยวเริ่มทยอยออกจันกันแล้วเริ่มต้นที่ตัวผู้กันออกก่อนนะ ออกจันตัวผู้ก่อนนะครับเดี๋ยวตัวเมียก็ตามมาอ่านะครับเอาละท่านผู้ชมครับนะเร่งด่วนกันเร่งด่วนกัน ท่านรอช้าอาจจะหมดไปก่อนนะหมดไปก่อนเพราะว่าเราก็ส่งตรวจ ดี เอ็น เอ ไปเนี่ยนะครับโดยสถิตินะท่านผู้ชมนะ โดยสถิติก็คือว่า จะมีตัวผู้ตัวเมียเนี่ยประมาณครึ่งครึ่งนะครึ่งครึ่งนะครับประมาณนี้แหละนะแต่ถ้าหากว่าเลือกต้นสวยๆไปเยอะบางทีก็จะมีตัวผู้เยอะ <laughs> ฉะนั้นคละคละกันไป เวลาส่งตรวจ ดี เอ็น เอ ก็จะคละกันไปนะครับเพื่อที่จะให้เขาได้เป็นการแรนดอมแรนดอมนะเป็นการสุ่มเอานะครับโดยสถิติก็ประมาณนี้แหละห้าสิบ ห้าสิบนะครับต้นตัวเมียประมาณห้าสิบตัวผู้ประมาณห้าสิบนะแกว่งกันไปแกว่งกันมาประมาณนี้แหละนะท่านผู้ชมเอ้าสายพันธุ์เด็ดสายพันธุ์ดีนะครับท่านผู้ชมครับแดงจัมโบ้อินเดีย V สามสิบสอง มีให้บริการท่านนะครับท่านที่ต้องการที่อยากจะได้จับจองเป็นเจ้าของก็รีบกันด่วนเลยนะรีบกันด่วนเลยจะได้ต้นสวยๆไปแบบนี้เอาต้นตัวเมียไปเลยนะครับวิเชียรได้จัดการจัดส่งให้ท่านไปนะดูแลกันแบบนี้นะครับขอบคุณนะครับรีบด่วนสั่งกันด่วนเลยนะท่านผู้ชมนะ
ไทยเที่ยวไทย คนไทยเที่ยวไทยสุขสันต์หัวใจเรารื่นชื่นบาน รักมันสมานกลมเกลียว ท่องเที่ยวรอบรู้ ฟื้นฟูเศรษฐกิจไทย จากยอดเขาสูงเสียดฟ้าพนาไพร
ท่านผู้ชมที่เคารพครับ ก็ต้องบอกว่าเป็นเอกลักษณ์สไตล์เดิม เวลาที่เราบันทึกคลิปนะประชาสัมพันธ์อยู่ในสวนเราเนี่ยเราก็จะต้องประกอบด้วยเสียงเอฟเฟกต์ธรรมชาตินะครับช่วยขับกล่อมบรรเลงบรรยากาศให้มีความสบายอกสบายใจสบายหูมากยิ่งขึ้น นั่นก็คือเสียงนกร้อง <laughs> นะครับ นกเขาเยอะนกเขาเยอะนะในบางครั้งบางทีบางวันก็เห็นมีคนเขาแอบมาต่อนกอยู่เหมือนกันก็สงสาร เวลามันมีรังมีลูกมันอะไรประมาณนี้เนาะท่านผู้ชมเนาะ นะครับบรรยากาศของคนชาวสวนนะครับแต่ก็ทำหลายอย่างนะเพื่อให้ชีวิตนั้นได้ไม่มีเวลาว่างนะครับ เอาเป็นว่าตอนนี้มันปลายปีแล้วสิท่านผู้ชมส่งท้ายปีเก่ากัน ส่งท้ายปีเก่าในในช่วงนี้ไม่กี่วันที่จะเหลือนี้ และผมก็เหลือต้น อินทผลัมตัวเมียนี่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 ที่ได้ตรวจ ดี เอ็น เอ เป็นที่เรียบร้อยเนี่ยนะท่านผู้ชมนะ ผมนำขึ้นมาพักไว้เป็นที่เรียบร้อยไม่มีการเหี่ยวไม่มีการเฉา พร้อมจัดส่งให้ท่านแล้วนั่นก็คืออัมเอสดาฮานนะอัมเอสดาฮานประกอบด้วยมีอยู่ไม่เยอะยี่สิบกว่าต้นเองนะยี่สิบกว่าต้นเอง เดี๋ยวก่อนจะไปฟังโปรโมชั่นส่งท้ายปีเก่าของกระผม ผมให้ท่านผู้ชมไปดูผลผลิตของเราก่อนนะลักษณะลูกเป็นอย่างไรรสชาติอย่างไรเออรสชาติท่านอาจจะไม่รู้นะครับผมนี่รู้แก่ใจว่าอร่อยหรือไม่อร่อยบอกท่านไปนะครับ ไปดูก่อนว่าสีสันเป็นอย่างไรบ้างอัมเอสดาฮานนะครับรุ่นพัฒนาการของเราท่านผู้ชมท่านผู้ชมที่เคารพครับ สุดยอดสายพันธุ์อินทผลัมอีกสายพันธุ์หนึ่งนะท่านผู้ชมนะ สีออกชมพูโอรสของเรานี่เข้มกว่าใคร <laughs> สีเข้มกว่าเขาเลยนะ สีเข้มชมพูโอรสสวยงามนะครับเนื้อหนาหวานฉ่ำกรอบอร่อยทานแล้วติดใจนะผู้ชมนะครับเราพัฒนากันขึ้นมาได้สายพันธุ์ดีๆเด็ดๆแบบนี้อัมเอสดาฮานนะผู้ชม อินทผลัมสายพันธุ์อัมเอสดาฮานนี่เขาบอกว่าเป็นสุดยอดของอินทผลัมสายพันธุ์เด็ดสายพันธุ์หนึ่งเลยนะผู้ชม ความหวานของเขาเนี่ยเป็นความหวานสดชื่นหวานละมุนละไม หวานละมุนละไมหวานกลมกล่อมนะครับยิ่งทานยิ่งเพลินอ่ะเนี่ยใครได้ทานแล้วเพลินเลยไม่มีวางไม่มีวางนะครับท่านผู้ชมนะ เออนะครับ เวลาทานไปเนี่ยมันจะเกิดความหวานนุ่มๆแล้วที่สำคัญถ้าหากว่าเราเก็บไว้จนสุกอ่ะเก็บไว้จนสุกนี่อร่อยมากเลยนะท่านผู้ชมนะครับ นะเราแกะเปลือกเขาเนี่ยเปลือกเขาแกะได้เลยลอกออกจากเนื้อนะครับก็จะหวาน ผมในระหว่างนี้ผมจะไม่ใส่บาร์ใส่เบอร์โทรเลยนะให้ท่านได้ดูได้เห็นกันนะครับ นี่คือขนาดความยาวของเขา อัมเอสดาฮานนะครับนี่ รุ่นพัฒนาปรับปรุงของเรานะท่านผู้ชมนะ สี่เซนติเมตร นะครับ สี่เซนติเมตรเห็นไหม นี่ลูกขนาดสี่เซนติเมตรนะสีสวยเลยนะมาท่านผู้ชม <laughs> เห็นสีแล้วมันน่ากินจากเชียนเลยเออนั่นแหละ มันต้องสีสวยๆแบบนี้นะท่านผู้ชมนะ นะครับนี่ความยาวสี่เซนติเมตร ส่วนความอ้วนล่ะนี่นี่นี่ความอ้วนความอ้วนที่เท่าไหร่ อ้วนเท่าไรอ้วนเท่าไรโอ้มีเครื่องมือแล้ว ความอ้วนเอาความอ้วนนะ ความอ้วนให้เห็น ความอ้วน ความอ้วนความอ้วนนี่วัดความอ้วนให้เห็น ก็อยู่ที่ประมาณสองเซนครึ่งนะ อ้วนสองเซนครึ่งนะครับท่านผู้ชม อ้วนสองเซนครึ่งความยาวนั้นก็นู่นเลย ความยาวก็นู่นเลยสี่เซนติเมตรนะครับ เอาละท่านผู้ชมที่เคารพครับ ท่านได้เห็นผลของอินทผลัมสายพันธุ์อเมดาฮานของเราไปแล้วนะ <laughs> ต้องบอกว่าของเราเราไม่ใช่ของผมคนเดียวแล้วหลายท่านได้ไปนะจับจองเป็นเจ้าของกันไปไปเลี้ยงไปดูเป็นที่เรียบร้อยเอ้า ผมจัดโปรโมชั่นส่งท้ายปีปีนี้ท่านผู้ชมนะไหนๆก็ไหนๆมีอยู่ประมาณนี้นะ ราคา ราคาเดิมสิเออไม่ปรับราคาเดิมไม่ปรับแต่ ผมจะจัดโปรโมชั่นให้ท่านพิเศษหมดแล้วหมดเลยนะท่านผู้ชมนะมีไม่เยอะมีไม่เยอะหมดแล้วหมดเลยเฉพาะชุดนี้เท่านั้นหมดชุดนี้ก็ว่าไปตามปกติของเรา ส่งท้ายปีเก่าของเราไปนะมีอยู่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ยี่สิบกว่าต้นยี่สิบกว่าต้นนะครับท่านผู้ชมครับเอาว่าอย่างนี้ก็ สองต้นนะแถมหนึ่งต้นฟรีค่าส่ง <laughs> ส่งท้ายปีเก่าดูขนาดต้นเก่าว่าสวนขนาดไหนท่านผู้ชมครับเดี๋ยวดูต้นกันเอาละนี่แหละครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ นี่ต้นกล้าอินทผลัมเนี่ยอันนี้ปีครึ่งไปแล้วนะ ปีครึ่งยาวไปเลยนะท่านผู้ชมนะปีครึ่งยาวไปเลยเนี่ยต้นเขาแตกหนงแตกหนามเป็นที่เรียบร้อยผมนำขึ้นมาพักไว้ หลังจากตรวจ ดี เอ็น เอ รู้ว่าเป็นต้นตัวผู้ตัวเมียเรียบร้อย นะต้นนี้คือต้นตัวเมียนะท่านผู้ชมนะ อ้าวไอ้นี่ยังแขกไม่ได้รับเชิญเดินผ่านหน้ากล้องแม่ <laughs> เฮ้ย เอาเอาเอาปล่อยมันไปท่านผู้ชมปล่อยมันไปอย่ายุ่งกับมันนะเอามาอย่างนี้ท่านผู้ชม นี่ สายพันธุ์อินทผลัมอัมเอสดาฮานของเราท่านผู้ชมครับนะ จัดโปรโมชั่นส่งท้ายปีเก่าท่านไปเลยสองต้นแถมหนึ่งต้น ตัวเมียสองต้นแถมหนึ่งต้นไปเลยไม่เพิ่มราคาฟรีค่าส่ง <laughs> เอาสิเอาสิท่านผู้ชม นะไม่ต้องกลัวตายแล้วเพราะว่าอะไร นำขึ้นมาพักเป็นที่เรียบร้อยนะครับท่านผู้ชม นี่นี่นี่ผมนำต้นขึ้นมาพักนะพักเนี่ยรากเขาตัดอะไรเป็นที่เรียบร้อยตอนนี้ รากของเขา อยู่คงที่หาอาหารกินอยู่ในถุงนะครับ หาอาหารกินอยู่ในถุงที่ออกมาจากนอกถุงเล็กน้อยไม่มีปัญหาอะไร เราสามารถขยับขยายเคลื่อนย้ายส่งให้ท่านได้เลยนะครับท่านผู้ชมนะ เออและที่สำคัญนี่ผม ผมมัดไว้ท่านผู้ชม <laughs> มัดนะทำราวไม้ประคับประคองกันไว้ ไม่ให้ล้มไม่ให้ล้มเราจะต้องไม่ล้มใช่ไหม <laughs> ไม่ล้มไม่ล้ม นี่ฮะท่านผู้ชมนะ แตกหนามแตกอะไรที่เรียบร้อยโคนใหญ่โคนอวบ เหลืออย่างเดียว นะเหลืออย่างเดียวคือท่าน นำไปลงปลูกซะนะท่านผู้ชมนะ ท่านนำไปลงปลูกแล้วก็เออพุ่งอย่างเดียวเลยโตอย่างเดียว นะ ผมให้เวลาท่านช้าที่สุดที่จะออกลูกนะ ปีครึ่ง จากนี้ไป ช้าสุด เพราะว่าเดี๋ยวนำไปลงปลูกไปแล้วเนี่ยนะนำไปลงปลูกไปแล้วเนี่ยเดี๋ยวเขาจะพุ่งมาก พุ่งหมายถึงโตโตโตนะซัดเลยซัดเลยนะ นี่คนใหญ่คนอวบ คนใหญ่คนอวบแต่ว่าผม มัดไว้มัดไว้เออมัดต้นไว้ไม่ให้ล้มนะครับ มัดต้นไว้ไม่ให้ล้มเนี่ยนะท่านผู้ชมนะไม่ผิดหวังแน่นอน ไม่ผิดหวังแน่นอนเป็นแน่แท้ จัดของดีให้ท่านไปนะครับท่านผู้ชมที่เคารพครับเพราะอะไร เพราะว่าส่งท้ายปีเก่า <laughs> เออบางท่านบางคนบอกว่าเอ้านี่ก็ส่งอะไรเออนะเราอยากจะลดราคา นะครับ นี่บางท่านบางคนบอกว่าแม่เก็บเงินมาตั้งนานก็อยากได้อยู่แล้วนะครับก็เลยจัดโปรโมชั่นให้ท่านไปเลยนะสองต้นแถมหนึ่งต้นนะตัวเมียนะครับ อ่าผมมั่นใจ ผลตรวจ ดี เอ็น เอ จากห้องปฏิบัติการนะนักวิชาการด้านพัน พันธุกรรมพืชนะครับของมันมีภาควิชาเขาอยู่อะมหาวิทยาลัยนเรศวรนะครับใช้บริการกันมาและที่สำคัญตอนนี้เนี่ย ทาง คณะนักวิจัยเนี่ย เขาสั่งซื้อ เคมีนะครับน้ำยาน้ำยา สำหรับการตรวจจำแนกแยกเพศดู ดี เอ็น เอ เนี่ยนะ ราคาแพงนะครับของราคาแพงมันดีธรรมดาท่านผู้ชมนะ <laughs> ถ้าของดีต้องราคาแพงเออใช่ป่ะ ของดีต้องราคาแพงนะครับ นะของดีราคาแพงว่าอย่างนั้นนะก็เลยทำให้ความแม่นยำเที่ยงตรงนะสูงเลยทีเดียวเชียวละนะครับท่านผู้ชมนะครับนะก็จะมีคือผมเฉลี่ยกันไปมีต้นที่อยู่ ต้นอยู่ในกระถางก็มีนะท่านผู้ชมนะในกระถางอยู่ห้าต้นด้วยกันนะครับแต่ว่าทรงต้นของเขาเนี่ย บางต้นเนี่ยอาจจะแลดูไม่สวยเท่าไหร่แต่ว่ายอดของเขาเนี่ย นะ ยอดของเขาเนี่ยแทงขึ้นมา งอกขึ้นมาเรียบร้อย ผมมั่นใจในเรื่องของอาการเจริญเติบโตแล้วจัดส่งให้ท่านได้เลยนะครับท่านผู้ชมครับ นี่นะ ไม่มีใบแห้งแล้วนะสบายใจยอดขึ้นยอดขึ้นรากงอกรากงอกอืมรากงอกไม่ใช่งานงอก รากงอกเนี่ยนะท่านผู้ชมนะอัมเอสดาหารอัมเอสดาหารสายพันธุ์เด็ดๆสายพันธุ์ดีๆสีชมพูโอรส หวานกรอบอร่อยนะ เราเนี่ยพัฒนาสายพันธุ์ นะครับของพัฒนาขึ้นต้องดีกว่าเก่า เห็นไหมล่ะพัฒนาขึ้นต้องดีกว่าเก่าส่วนต้นที่สูงกว่าเขามากๆใบสูงกว่าเขามากๆเนี่ยเวลาส่งเนี่ยมันล้นนะ มันล้นถัง ขออภัยล้นลัง ต้องตัดใบนะทำใจนะท่านผู้ชมนะผมต้องตัดใบที่มันยาวเกินน่ะมีมีอยู่ มีอยู่สองต้นน่ะนะครับนอกนั้นเฉลี่ยเท่ากันหมดนะครับ ที่สำคัญก็คือ อายอดนะ นะครับ ใบกลางของเขาเนี่ยงอกเป็นที่เรียบร้อยแทงออกมาสบายใจได้ไม่มีปัญหาแล้วเอาละท่านผู้ชมครับ ช้าหมดอดไปเลยนะท่านผู้ชมนะผมจัดโปรโมชั่นพิเศษนี้ให้ท่านส่งท้ายปีเก่าส่งท้ายปีนี้ อัมเอสดาฮานนะครับ อัมเอสดาฮานรับไปเลยสองต้นแถมหนึ่งต้นตัวเมียหมดแล้วหมดเลยนะท่านผู้ชมนะอย่าช้าเพราะว่ามีอยู่แค่ เจ๊กหนอซาไม่ใช่สอง สี่ หก แปด สิบ ยี่สิบกว่าต้นยี่สิบกว่าต้นนะครับ ก็แปลว่า ถ้าหากว่าท่านสั่งบางคนเอาเอาสี่ต้น สี่ต้นท่านได้แถมสองต้นเป็นหกต้น นะครับในราคาสี่ต้น <laughs> เอาไปนะ นะครับฟรีจะส่งนะผู้ชมครับฟรีจะส่งรับกันไปเลย
ไทยเที่ยวไทย คนไทยเที่ยวไทยสุขสันต์หัวใจเรารื่นชื่นบาน รักมันสมานกลมเกลียว ท่องเที่ยวรอบ